จ้าเอ๋พี่น้อง <laughs> พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับรายการสแตกแดกหัวคือเก่าค่ะ กับรายการสแตกแดกหัวกับเทยไทยสายฮา Channel <laughs> เก่งไปน้ำหัวไปพร้อมเว้าพื้นคนไปน้ำมันจะแสบจังว่าบันนี้กินอะไรมื้อนี้กินส้มกินแซวกันแล้วกันพี่น้องค่ะ กินส้มกินแซวบักม่วงค่ะกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมปลาร้าบองแจ่วบองแม่สมจิตแซ่บอร่อยนัวกินกับข้าวก็ได้กับผลไม้ก็ดีวันนี้กินมะม่วงมาบ่เบาหลายใหญ่ห่างดอกมันขิบมันสีเงา ก็มากินให้เบิ้งโลด ตุ้ยเข้าไปค่ะตุ้ยคำใหญ่ๆค่ะกับบักม่วงบักหยัง บ่แล้วค่ะ อืม อืม อืมเข้ากันครับ ปลาร้ากับม่วง มะม่วงม่วงสมจักหน่อยอืม ครับ พี่น้องขา แจ่วบองเพิ่นแซ่บอีหลี อืม มะม่วงกับสมอีหลี ชนิดแบบผัดสุก เก็บได้นาน เห็นชัดบ่ อืม ม่วงมันสมตรงตุยคำใหญ่ๆเนี่ย ครับ อืม ทำได้หาย <laughs> ได้เฮีย แจ่วบองแม่สมจิตแซ่บ สั่งไป อืม มะม่วงนี่กินไม่หมดนะคะ แม่กินไม่หมดค่ะ <laughs> It's a body high, it's a body for แจ่วบองแม่สมจิตแซ่บอืม yeah แจ่วบองแม่สมจิตจิ้มมะม่วง mango mango แจ่วบองแจ่วบอง together uh, put in the in the mouth in the mouth แซ่บเคี้ยวเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ <laughs> อืม แต่แซ่บอ่ะ ดีนะที่บ่ได้ปอกปอกเปลือกแต่กินทั้งเปลือกมันจังบ่ค่อยสมปานใด อื้อหือ พี่น้อง เลิศเลิศค่ะ กินกับข้าวก็ได้นะกินกับแนวส้มแนวเสียวแบบนี้ก็แซ่บเด้อปลาแดกปลาร้าบองแจ่วบองแม่สมจิตปลาร้าสับผัดสุกทรงเครื่องอืมผัดสุกแล้วเออตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ด แบบดิบแล้วสำหรับอีสานบ้านของเฮา ผู้ลางคนก็มักกินดิบๆสั่งเพิ่นได้คือกันค่ะ โควิดก็บ่หายจักเทื่อเนาะ สิไปหาแต่หาแลนใหม่ แต่ผู้ชาย <laughs> คลิปนี้เอาจักหาหน้าที่กับพ่อนะพี่น้องเนาะไม่สมไหม คำสุดท้ายครับ เพื่อ เอฟ ซี ค่ะแจ่วบองแม่สมจิตปลาร้าสับผัดสุกทรงเครื่องอร่อยแซ่บสั่งไปสิ พวกเธอ <laughs> If you know with the ปลาสับแจ่วบองแม่สมจิตแซ่บแซ่บแซ่บ Let's leadership get good girl yeah. <laughs>
เป็กเหล่าข่าวพอได้ยาวพอได้ดิน เป็นกระเทยแย่งซีนอยู่หน้าหานหมอลำผู้บ่าวสำน้อยหน้าหานเป็นตาคมอำลำเห็นแล้วอยากสิกำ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 กำคอเหล่าขาวยินให้จากโบกได้นอ